Come fly with me, let's fly, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come fly with me, let's fly, let's fly.
อยากจะไปอิตาลีค่ะ สวยแล้วก็โรแมนติก แล้วก็อยากไป เวนิสแล้วก็อยากไปดูเรือคอนโดล่าด้วย ไปอังกฤษค่ะ สวยแล้วก็น่าไปเที่ยวน่าพาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้อง
อยากไปญี่ปุ่นค่ะ ไปดูหิมะไปเล่นสกีค่ะ แล้วก็อยากไปกับไอ้ตัวเล็กเนี่ยแหละค่ะ
อยากไปญี่ปุ่นค่ะ สาวอยากไปค่ะ
ว่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่น ค่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันดีแล้วพาลูกชายไปเพราะว่าเขาทำงานเหนื่อยมาทั้งปีก็คิดว่าจะเป็นไปเที่ยวสังสรรค์กันไปกับครอบครัวพักผ่อน
น่าจะไปทะเลมาลดีฟ ทะเลมาลดีฟเนี่ยมันสวยงามมากครับเขาชื่อว่าเป็นทะเลที่สวยที่สุดในโลกแล้วเป็นไปได้
ผมอยากไปอังกฤษครับ ไปคนเดียวครับ ก็เดี๋ยวไปหาคู่ข้างหน้าเนี่ย
Complication. Looking 'cause I'm tired of life. Make my way back home when I learn to fly.